ไปแล้ว เจอคนเพราะผมต้องเป็นเศรษฐี
What do you need? Beer.
ไปนอนนู่น
ผมใจสูตรว่ะ
ลงมานี่
พวกมันเล่นแบบ roleplay เลยนี่หว่าเนี่ย
ไปนอนเนี่ย
แต่จริงเกมนี้มันก็ roleplay อยู่แล้วนี่หว่า
นอนแม่ตีนะ นอน
เออไอพวกที่มันเล่นกันเล่น Red Dead กันในน่ะที่มันเป็นเล่นกันอะมันเป็นเล่นแบบเซิร์ฟปกติแบบเราปะ
เดี๋ยวไปเอาลงกล่องมาให้อย่าเพิ่ง
อ๋อ
นอนเลยนะ
ไงไอ้วันนี้แพ้หลายรอบไอ้วันนี้ จากบีอาร์นี่ยิงแพ้หลายรอบ
แต่งตัวแบบโคตรเท่อะ
เอ้ยมาใครวะเขาอยู่ไหน
นี่มาแดง
วันนานๆทีมันได้มาชุมนุมนะ
พี่เบิร์ดได้มาวิ
เดี๋ยวผมเอาไปดีกว่าเพราะว่าเขารำคาญผมแล้วเขาคงต้องยิงผมแน่ๆ ครับขอโทษนะครับทุกคนขอผ่านนะครับ ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
โก้ยิงใครอะโก้ โก้ยิงใครอะ อ๋อเข้าโก้เข้าไปโชว์ดาวเข้าไปยิงในนั้นในอะไร เล่นอะไรอะมัน เออนั่นแหละน่าจะเป็นในพวกไอ อีเวนต์ แต่นี่มันยิงได้มันยิงได้กันอยู่แต่มันยิงได้มันยิงคนนะ เดี๋ยวยายอยู่ไหน
แล้วดูยาย ไอ้พวกนั้นมันคงงงแต่งตัวเหี้ยเลยเนี่ย สวัสดีเบนนิสุกิคุณเป็นผู้หญิงใช่ไหมอ่ะ
แล้วเขานี่บริการผมเนี่ยนี่ผมบริการยาย
เบนนิสุกิ ขอจับตูดหน่อย
นี่ผมกำลังเดินกำลังบริการ คือ ยายใจดีผมเป็นบริการให้ เอ้ยยาย
เฮ้ยคนนี้เขาเป็นคนถ่ายรูป ผมอยากผมอะ ถ่ายรูปผมหน่อยดิ เฮ้ย นี่กูเรียกมึงไม่หันเลยเนี่ยมือตากล้องเนี่ย ตากล้อง ตากล้องถ่ายรูปกูด้วยกูอยากออก YouTube คลิกโด3แคม67ได้เชิญคุณเข้าปาร์ตี้ใครวะ
คลิกโต
ฮะ กด
<laughs> ลองเข้าดิ
กดซ้ายหนึ่งทีแล้วก็อันล่างสุด
เนี่ยเข้าแล้ว
มันคือคนอยู่ในนี้ไหมลองกดเข้าดิ
กดซ้ายหนึ่งทีกดซ้ายหนึ่งที
ไม่ใช่พี่
อันนั้น อันล่างสุดนะนั่นออกมาเลย มันก็ จริงจริงด้วยอ่ะ
พี่ พี่ตองมันทำแบบพี่อะที่ถือนาฬิกามาแล้วก็แบบกระดกกระดกกระดก
มันมีเลย ใช่ใช่ใช่
มึงดูให้หน่อยเด้อ
ชมไปดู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 
พวกกันนี่หว่า
ถ่ายให้ผมด้วยได้ไหมผมอยากเขา ทำไมม้าผมมันนิ่งไม่นิ่งเลยวะ
ยายเราก็โหดเกิน
เนี่ยผมเรียกตากล้องให้ถ่ายรูปผมตั้งนานเลยตากล้องไม่ถ่าย
โอ้ยพี่ตองได้เข้าเฟรมหลายรูปเลยนะเนี่ย
จริงป่ะ อันกู ลูกตาแดงแป๊บเลยไม่ได้กินยาได้อะไรเลย ก็ออกมาแล้วใช่ไหม
เฮ้ยบินนี่ไปไหนแล้วอ่ะ ยังไม่ได้ตัดตูดเลยอ่ะ เป็นบุสุเกะออกไปแล้วอ่ะ
ตัวเดินดีๆนะอย่าไปเหยียบตีนเขานะ
เฮ้ยเนี่ยมีคนชวนเข้าพอดีคนหนึ่ง โอ้ยนี่ไง พี่หัวโพสเขาเชิญผมเข้าอ่ะ
เนี่ย
ครับ มาดามเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูให้
มันคือใครมันเวล 39เอง
มันไม่ได้อยู่อามาดิโลพี่ มันไม่ได้อยู่อามาดิโล อ๋ออยู่อามาดิโล อยู่ตรงโคล่าสปริงพี่เห็นทวินล็อกทางแยกสามแยกที่มันจะขึ้นไปทวินล็อกอ่ะ นั่นมันอยู่ตรงนั้นแหละ
อืม
นะเห็นปะมันจะมีโลโก้อยู่โคล่าสปริง แล้วมันจะมีสามแยกที่ขึ้นไปทวินล็อกอ่ะมันอยู่ตรงนั้นเลย มันอยู่ตรงสามแยก ใช่ใช่สามแยกตรงน้ำแหลมมาพี่ โอเคพวกเขา
อืม
เลิกกันหมดแล้วไปแล้ว
นะ <laughs> ใช่ครับ ยายยายอย่าหาเรื่องเลยทำไมลงแล้วผมก็เอาชีวิตไม่รอดเหมือนกันเต็มเลย
อย่าเลยนะพี่ไอ้พวกอันเนี้ย
ใครเจอกระโพดอ่ะ
ดูทรงแล้ว ดูเลเวลมันสิ ไหนดูในคอลเลกเตอร์เมื่อกี้เก็บ
นี่เห็นไหม ดู เป่าหัวใจเลย โก้อย่าเพิ่งขายโก้อย่าเพิ่งขายพวกกันนั้น อย่าเพิ่งขาย
เข้าไปกันหมดแล้วแยกย้ายแยกย้าย
โก้ไป โก้กด option นี่ กดออกมาก่อน option เมื่อกี้มันทองแล้วไงของโก้มา โก้กด option ไปที่ไอ้โปรเกสนั่นแหละ แล้วก็ หัวเข็มขัดนะ
เขาชวน เขาชวนเราเพื่อ
กดตัว กดอัน
จะบอกว่าเราเขาจะไปไหนต่อเหรอหรืออะไร
ทาวิลเมื่อกี้ทาวิล มีไหมตัวทีนั่นนะตัวที ตัวนี้
เขาเชิญแล้วเข้าโพสต์นะ
ใช่
ตัวนั้นแหละกด
เขาชวนเข้าโพสต์เพื่อจะบอกว่าจะไปไหนต่อหรือเปล่า
X อันนั้นกดรีได้ไหม
เขาว่าไปไหนเขาเราจะได้รู้ไง
กดรีได้ไหมกดตัวที กดสี่เหลี่ยมเลยกดสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม อันลูกทองกันเหลี่ยมได้เลยรี นั่นแหละโก้เข้าไปดูมั่งนะโก้รีไปหนึ่งครั้งแล้ว ก็กดออกไป ไป นั่นแหละมันจะขึ้นมันตู้โคจะได้ทองไงไหม0.4มาด้วย ได้ XP มาด้วย มันไม่ได้ เวลานั้นถ้ามันเต็มอ่ะ เฮ้ยก็ เฮ้ยก็ไปหาแล้วมั้ง ก็หันทำไม
เขาอยู่ในเซิร์ฟหรือเปล่า หรือออกไปแล้ว
ไม่รู้ออกหมดแล้วออกหมดทุกคนเลย
อยู่บางคนพี่